พบกับเขมอีกแล้วนะ กับช่องตะลอนแดกไปกับเขม วันนี้เขมจะพามาที่พุทธมณฑลสายสองมันจะมีรถเครปของคุณลุงอยู่คนหนึ่งที่นางดังอยู่ใน TikTok ทุกๆคนจะต้องแบบมาตามหานางมากิน เมื่อกี้ขับผ่านอยู่นางจะอยู่แถวๆเซเว่นเมื่อกี้ไม่รู้ว่าจอดอยู่ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่าใช่ไหม เมื่อกี้ขับผ่านมาเหมือนรถผ่านรถลุงมาอยู่แวบๆเดี๋ยวเราจะเดินย้อนขึ้นไปดูว่าใช่ไหม ลุงแล้วนะนี่ไงนี่คุณลุงที่เราตามหา สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครั
คุณลุงชื่ออะไรอ่ะ
บพัดสอนครับที่คนสั่งกันเยอะมากเลยก็คือแฮมไข่ชีสแล้วก็ พิซซ่าแฮมไส้กรอกปูอัดอยู่ที่ลูกค้า จะชอบไส้อะไรใส่ลงไปครับ แล้วก็โนเทลล่ากล้วยฝอยทองแอลมอนด์
แป้งลุงนี่ไม่เหมือนใครเลยนะ
เราไม่ได้ไปดูใครแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครไม่เหมือนเราเราไม่เหมือนเขาเราไม่รู้รู้แต่ว่า
ไม่เคยเห็นแป้งอย่างนี้เลยอ่ะลุง
ใช่ รู้แต่ว่าทำออกมาหนึ่ง ต้องอร่อย
แป้งมันจะดูแบบว่าเป็นเหนียวเหนียว
ครับมันจะมีความพิเศษตรงที่เนื้อแป้งเวลา สุกแล้วมันจะกรอบนอกนุ่มใน
แล้วมันจะกรอบนานด้วยใช่ไหมคะคุณลุง
กรอบนานครับแต่บางครั้งถ้ามันโดนซอสแป้งมันเจอน้ำมันก็มีส่วนที่จะทำให้แป้งมันนิ่มขึ้นได้
อืม
ครับแป้งเราใหม่สดทุกวันนะครับไม่มีเก็บแป้งเก่าค้างคืนแล้วเอามาขายต่ออีกวันไม่มีครับ ก็มาลองครับมาลองอย่าเพิ่งไปฟังใครว่าแป้งเรา แป้งเหนียวเหนียวเป็นแป้งไม่ดีอย่าเพิ่งไปฟังใครลองมาลองดูก่อนนะ ตรงนี้มันมีลมนิดนึงนะความร้อนอุณหภูมิมันก็อาจจะแกว่ง
อืม
เนี่ยอย่างวันนี้มีลมตีแรงมาก
อืมไฟมันก็จะไม่เสถียรเนอะลุงเนาะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ ถ้าไม่แรงความร้อนก็ไม่ขึ้นบนอีก
อืม เพื่อนๆกลิ่นอะหอมมาก คือกลิ่นลอยมาเลยแหละ ลุงวันหนึ่งนี่ลุงขายได้ประมาณกี่แผ่นอะทำวันวันหนึ่งเนี่ย
ครับประมาณเก้าสิบกว่าแผ่น
โอ้โห หนูเอา นูเทลล่าแอลมอนด์เม็ดมะม่วง เราสั่งแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อันนี้ของเขมเอง เขมจะได้ชิมแล้วหลังจากเห็นใน TikTok ใน YouTube หลายๆคนมาถ่ายแบบว่าน้ำลายไหลมากยั่วๆเลยยั่วสมสมสมชื่อเครปร้านลุงเลยอะยั่วจริง
ขอบคุณครับ เนื้อนี้ไม่ค่อยมีลมนะแป้งจะดีนิดนึง
อืม ลุงกำลังลงแล้วนะทีละอย่างเพื่อนๆรอดู
ไม่มีกล้วยใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ เม็ดมะม่วงโหลุงใส่เยอะมาก ต่อไปเป็นอัลมอนด์สไลด์ อืม
อันนี้ตามความเป็นจริงนะครับไม่ใช่มาถ่ายแล้วมาใส่เยอะไม่ใช่
คือทุกคนมาซื้อได้เท่านี้หมดนะไม่ต้องแบบว่าไม่ใช่ว่าเขมมารีวิวแล้วลุงจะให้เยอะไม่ใช่นะลุงเขาให้เท่ากัน
ครับภาพ
ลุงให้อย่างนี้ทุกคน
ใช่ครับ มันจะได้เป็นจริงฮะไม่ใช่มาสร้างหลอก
อันนี้ตรงตามปกนะบอกเลย ลุงกินแผ่นเดียวจริงๆก็อิ่มแทนข้าวเลยนะเนี่ยดูแล้วเนี่ยลุง
เราต้องให้ลูกค้าคุ้มด้วยนะครับ มันต้องได้ด้วยกัน
ครับเข้าให้นี่ ขอบคุณค่ะแล้วนะเคฟเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันร้อน อืม กรอบ แป้งดีอ่ะคือแบบ กรอบแล้วนี่รวมไปผสมกับนิวเทลล่ากับเม็ดอัลมอนด์สไลด์กับถั่วมันแบบ มันมีความมันมีความหวานหนึบๆอร่อยอ่ะ อืม อร่อยจริง หอม แล้วลุงให้เยอะมากเพื่อนๆดูดิ ลุงให้เยอะ
ครับแฮมไข่ชีสครับยอดฮิตครับ
อ่ายอดฮิตเดี๋ยวเรามาดู
เมนูยอดฮิตครับ ลมแรงมากวันนี้มีลมนะครับแป้งอาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึงเนี่ยลมแรงมาก
แต่กรอบนะเมื่อกี้หนูกินกรอบอยู่นะ
ครับ
ตอนนี้ลูกค้าลุงก็ทยอยทยอยกันมาสั่งแล้วนะเพื่อนๆ
ครับสั่งได้นะครับ
แฮมไข่ชีสนะเพื่อนๆนะ signature ของร้านคุณลุงเขาเลย
ครับ
โอ้ยทาไข่แล้วสีสวยอะน่ากินมาก
แป้งมันจะใหญ่นุ่มขึ้น
อืม ลุงจะลงชีสแล้วนะเพื่อนๆว้าบ
นี่นี่เป็นชีสนำเข้าจากออสเตรเลีย
ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมลูกค้าลุงถึงเยอะขึ้นเพราะว่าลุงแบบมันมีการบอกต่อแล้วก็โซเชียลสื่อโซเชียลหลายๆสื่อลงให้คุณลุงเพราะว่าแบบ ทุกคนมากินแล้วก็คือยอมรับว่าของลุงอร่อยจริงๆ วันนี้เขมเลยก็ต้องมาให้รู้กับตาเห็นกับตาแล้วก็ได้ชิมกับปากเลยว่าของคุณลุงอร่อยจริงไหม ตรงปกไม่จกตานะใครมาก็ซื้อได้อย่างนี้หมดนะ ราดซอสมะเขือเทศ ครับ วันนี้ที่เรามาถ่ายก็ค่อนข้างมีลมหน่อยอาจจะเป็นอุปสรรคในการทำเครปของลุง
ใช่ครับ
เพราะเวลาเราทำอาหารหรือขนมอะไรที่มันเกี่ยวกับแป้งหน่อยเนี่ยไฟมันต้องเสถียรนิดนึง สีสวยสีสวย
วันนี้สวยเดี๋ยวให้ขอเวลานิดนึง
ไฟเสมอสีก็จะ ไฟสีก็ทำให้สีแบบออกมาน่ากิน
มันเริ่มร้อนแล้วก็พับได้
ใช่ดูไส้เพื่อนๆวับเข้าไป อืม อันแน่ โอ้อันนี้ของลูกค้าของคุณลุงนะที่เขามาสั่ง สวยงาม คุณลุงก็กำลังใส่ปูอัดให้อยู่นะ เยอะเยอะ จริงๆหน้าพิซซ่าก็น่ากินนะเพื่อนๆ ตุ้มตามอยู่เหมือนกันเนี่ย ลุงก็มีลูกค้าโทรมาเรื่อยๆเนาะ
ครับมีตลอด
คือบางทีไม่อยากจะรอเนาะลุงเนาะ
มาจองคิวบางทีมาแล้วไม่ได้ เพราะว่าคิวเป็นชั่วโมงหน้าร้าน
อืมอย่างนี้ก็ดีเนาะสะดวก
เขาเขา ครับ มาอย่างนี้ก็ได้แน่นอนได้ซื้อได้ได้เอาของ
ตรงเวลาด้วย
ได้ทานเครปกลับบ้าน เออ
ไม่เสียเวลารอ เพราะบางทีลูกค้าของลุงเยอะมาก
ครับ มาแล้วส่วนมากคิวหลุดเยอะมากถ้าไม่ได้โทรเข้ามา
บางทีรอเป็นชั่วโมงมันรอไม่ไหวจริงๆนะลุง
ครับชั่วโมงกว่าชั่วโมงสี่สิบห้านาทีก็มี
โห เพื่อนๆเขมมาชิมแล้วนะ ของลุงอร่อยจริงสมคำล่ำลือใครที่ผ่านมาแถวพุทธมณฑลสายสองลองแวะมาทานลุงได้นะลุงเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงประมาณสี่ทุ่มใช่ไหมคะ
ห้าทุ่มถึงห้าทุ่ม
ถึงห้าทุ่มถึงห้าทุ่มแล้วก็ถ้าหรือจนกว่าของจะหมด ก็ถ้าใครผ่านมาหยุดวันจันทร์
ครับ
ลองแวะมาทานได้นะ สำหรับวันนี้เขมก็ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องตะลอนแดกไปกับเขมแล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนบ๊ายบาย